สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิกเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาถึงชาวราศีกันย์กันแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลา มาดูนะคะว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะเป็นอย่างไร จะมีไหม จะมีศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยไหม คดีความหรืออุบัติเหตุจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะ ว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใด มาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้ว ถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียด ช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช หรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ เอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่ เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง ค่าเรียนถูกมากค่ะ หรือใครจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ที่มาดามคิดค้นขึ้นมาเองคือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนกำลังรับสมัครรุ่นรุ่นที่สามอยู่นะคะ เดิมทีจะเปิดสอนวันที่แปดพฤษภาแต่ช่วงนี้โควิดแรงมาก เลยเลื่อนไปเป็นเดือนมิถุนายน จะเปิดสอนวันที่ ห้า เอ่อ วันที่หกมิถุนายนนะคะ แต่ก็ต้องดูก่อนนะ ถ้าโควิดยังแรงอยู่ก็อาจที่จะมีการเลื่อนเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นใครสนใจทัก inbox มาคุยรายละเอียดกับมาดามได้เลย เพื่อที่จะได้สำรองที่นั่งไว้ก่อน เพราะตอนนี้โควิด มีโควิด เราจะต้องมีระยะห่างในการนั่ง จึงรับคนที่เข้ามาเรียนไม่ได้เยอะนักนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตชาวราศีกันย์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ เราจะดูกันแบบจักรราศีจะจับทั้งหมด สิบสอง ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสอง สามห้า ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ หนึ่งหก เก้าสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งสี่ สามสาม หกเจ็ด และแปดสี่นะคะ สำหรับชาวราศีกันในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ช่วงในช่วงเดือนนี้ <coughs> เป็นช่วงของการที่เรียกว่า ทำงานกับเพศเดียวกัน ร่วมกันกับเพศเดียวกันเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แต่เราจะรู้สึกว่าทำงานกับเพศตรงกันข้ามนะคะ จะมีความรู้สึกว่าสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันไปได้ดีกว่า และเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีปัญหาเข้ามาให้เราแก้ไขเยอะด้วย สำหรับชาวราศีกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ปัญหาที่เข้ามาให้เราแก้ไข ถามว่าเราจะข้ามผ่านไปได้ไหม สำหรับชาวราศีกันเอง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเอง ไม่ค่อยพึ่งพาคนอื่น ชอบแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้วสามารถข้ามผ่านไปได้ด้วยดีด้วย แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ที่จะมีการแปรปรวนบ่อยนะนะคะ อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายจนบางทีทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเราเขาไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะคุณเป็นยังไง เดี๋ยวบางทีมันก็ดีนะ เดี๋ยวบางทีก็ร้ายเกินไปนะนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าชาวราศีกันรายได้ของคุณในช่วงเดือนเอ่อพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร รายได้ค่อยเป็นค่อยไปนะ เข้ามายังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นรายได้ของคุณจึงยังไม่ค่อยที่จะชัดเจน หรือยังหรือว่าก็เรียกว่ามีมากบ้างน้อยบ้าง แต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปทางที่ว่าค่อนข้างที่จะน้อยมากกว่ามากนะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีๆ เพราะค่าใช้จ่ายยังคงมีอยู่ตลอดนะคะ ยังคงมีอยู่ตลอดแล้วก็ต้องยับยั้งชั่งใจตัวเองกับการที่ว่าของชอบของต้องของอยากได้ หรือของที่ใฝ่ฝันมานานแล้ว ฉันเห็นแล้วฉันจะต้องได้ ฉันจะต้องซื้อให้ได้ในช่วงเดือนนี้ ควรต้องยับยั้งชั่งใจไว้ก่อน ไม่งั้นคุณอาจที่จะชักหน้าไม่ถึงหลังหรือใช้จ่ายไม่เพียงพอแน่นอน เพราะว่ารายได้กับค่าใช้จ่ายมันจะไม่ balance กันนะคะ จะมาดูถึงว่าถ้าเกิดว่าชาวราศีกันเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆ เราพอที่จะพึ่งพาใครได้บ้าง คุณพ่อเอ่อมาดูที่ว่าญาติพี่น้องก่อนนะคะ เราเดือดร้อนขึ้นมาเราไปขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องได้ไหมสำหรับชาวราศีกันนะ ชาวราศีกันเองถ้าเกิดว่าคุณเดือดร้อนจริงๆเนี่ยญาติพี่น้องพอที่จะคุยได้นะคะ พอที่จะคุยได้แต่คุณเลือกที่จะไม่ไปคุยกับเขาเลือกที่จะไม่ไปขอความช่วยเหลือกับญาติพี่น้องซะมากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาที่ไปขอความช่วยเหลือแล้วเนี่ยเดี๋ยวมักจะอาจบางทีอาจจะถูกเขาดูถูกกลับมา หรือเขาช่วยไหมเขาก็ช่วย แต่เขาอาจที่จะดูถูกเราหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราด้อยค่า คุณก็เลยเลือกที่จะไม่ไม่ไปพึ่งพาญาติพี่น้อง ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ชาวราศีกันจะไปพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่จะได้ไหม เรามาดูที่คุณแม่ก่อนนะคะ สำหรับชาวราศีกันเองเนี่ย คุณแม่เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องเรามีปัญหาเดือดร้อนเขาให้การช่วยเหลือเราได้นะ เพราะคุณแม่น่ะก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นห่วงเป็นใยคนในครอบครัวดีอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะช่วยเหลือเรา คุณแม่อาจที่จะช่วยเราได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านมีเราเป็นลูกคนเดียวก็โอเคนะ ช่วยเราได้เต็มที่ แต่ถ้าเกิดมีสองคนขึ้นไป มันจะกลายเป็นว่าถ้าช่วยคุณแล้วอีกคนนึงก็จะถูกมองว่าคุณแม่ลำเอียงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณแม่จะช่วยอะไรก็จะช่วยตามความเหมาะสม หรือตามเหตุผลว่าเออตอนนี้เดือดร้อนแบบไหนช่วยแค่ ช่วยแค่ในสิ่งที่คุณเดือดร้อน แต่ที่จะไปร้องขอเท่านั้นเท่านี้ตามที่เรากำหนดบางทีอาจจะไม่ได้ตรงตามที่เรากำหนดนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่อ่ะถ้าเกิดเราไปขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อล่ะอุ้ยคุณพ่อใจดีพึ่งพาได้นะคะ คุณพ่อใจดี เพียงแต่ว่าบางทีท่านอาจจะพูดจาโผงผางไปสักนิดนึง ดูจะพูดจาแรงพูดจาแข็งไปสักนิด แต่ว่าถ้าไปขอแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ได้นะคะ ได้ง่ายๆด้วยไม่ได้ถามหาเหตุผลอะไรมาก แต่อาจจะพูดจาฟังดูแข็งๆฟังดูแรงๆตามภาษาของท่านเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าสำหรับชาวราศีกันใครที่มีเงินทุนอยากจะรู้ว่าเราไปลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนในช่วงเดือนนี้จะดีไหมจะสำเร็จไหมทำแล้วข้ามผ่านไปได้ด้วยดีไหมหรือสำหรับบางคนที่ชอบเล่นหุ้นจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาวราศีกันเตือนก่อนเลยว่าใครที่กำลังคิดที่จะลงทุนร่วมหุ้นกับคนอื่นกับเพื่อนฝูงอย่าทำนะคะอย่าเพิ่งทำถ้าคุณทำไปแล้วคุณมีโอกาสที่หนึ่งนะคุณจะต้องเสียเพื่อนแน่นอนนะคะแล้วคุณอาจที่จะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นถึงขั้นที่ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะแตกแยกกันได้เลยนะคะอาจที่จะธุรกิจที่คุณทำมันอาจที่จะมีการที่ว่าสูญเสียรุนแรงเกิดขึ้นได้หรือพังเกิดขึ้นได้จากอะไรจากความไม่พร้อมของคุณนะคะไม่พร้อมในที่นี้คือไม่พร้อมที่จะดูแลหรือไม่ค่อยเข้าใจในธุรกิจตรงนั้นแล้วมันก็จะมีการสูญเสียเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำธุรกิจหรือทำอะไรต้องศึกษาให้รอบคอบก่อนค่อยตัดสินใจทำแต่ในที่เนี้ยโดมิโนเตือนว่ายังไม่สมควร ร่วมลงทุนร่วมหุ้นกับใครมีโอกาสถูกโกงได้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์ ทีนี้ใครที่เล่นหุ้นอยากจะรู้ว่าเอ๊ะฉันจะเล่นหุ้นระยะยาวดี หรือจะเล่นหุ้นที่ว่าระยะสั้นดีแบบซื้อมาขายไปดี ในที่นี้มองว่าหุ้นระยะยาวคุณก็เล่นได้นะนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเงินออม มันเหมือนกับเงินออมมากกว่า แล้วเงินปันผลกว่าเราจะได้มันก็ต้องเป็นปี ดังนั้นนะถ้าชาวราศีกันย์คุณเองเป็นคนที่ใจร้อน อยากจะเห็นผลกำไรในทันทีเลย ถามว่าเราจะเล่นหุ้นระยะสั้นได้ไหมเล่นได้ ในที่นี้คุณเล่นหุ้นระยะสั้นก็เล่นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ คุณจะต้องจำสำหรับชาวราศีกันย์ห้ามโลภนะ ถ้าคุณโลภมากแล้วคุณรอว่า เอ้ยเดี๋ยวขออีกนิดนึงหุ้นกำลังขึ้นเลย กำลังขาขึ้นดีๆอยู่เลย เดี๋ยวต้องได้กำไรมากกว่านี้ มันจะกลายเป็นลงทันทีแล้วคุณจะขาดทุนนะคะ เดี๋ยวมันลงฮวบฮาบมาคุณจะขาดขาดทุนแทนที่จะได้กำไรคุณต้องหาเงินไปโปะมัน เพราะฉะนั้นไม่ไม่คุ้มกับการที่เรียกว่าพอเห็นกำไรแล้วขายไปเถอะแล้วไปช้อนซื้อตัวใหม่ ตัวไหนที่กำลังลงคุณรีบซื้อเลย เพราะมันเป็นจังหวะของคุณจะเจอหุ้นแบบผันผวนปุบปับอย่างเงี้ยนะคะ จะทำส่งผลให้คุณมีรายได้จากตรงนั้นได้ แต่ว่ามันเป็นรายได้ที่ไม่มากนัก เพราะเขาไม่ให้เราโลภมากนะคะ สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ อยากรู้ว่า เพื่อนร่วมงานมองว่าเราเป็นคนยังไง แล้วเพื่อนร่วมงานของคุณเป็นคนอย่างไร เจ้านายเป็นคนยังไงนะคะ เพื่อนร่วมงานมองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจยาก โลกส่วนตัวสูง นึกอยากจะคุยก็คุย นึกไม่อยากจะคุยก็ไม่คุย ดูจะเป็นคนค่อนข้างที่จะดูหยิ่งๆนะคะ แต่ในที่นี้เพื่อนร่วมงานของคุณเป็นคนดีนะ เป็นคนมีน้ำใจโอบอ้อมอารี มีอะไรก็แบบเช้ามาก็มีของมาฝากกัน มีของมาแบ่งกันกิน หรือบางทีตอนเที่ยงตอนพักเที่ยง ก็อาจที่จะไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็จะมองว่าเหมือนคุณพูดน้อย เหมือนคุณจะหยิ่งเกินไปไหม เพราะฉะนั้นปรับตัวสักนิดนึง อย่าโลกส่วนตัวสูงเกินไป หรือบางทีคุณเอาแต่เฉพาะกลุ่มของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณมีกลุ่มของคุณอยู่แล้ว คนอื่นเข้ามายากมากนะ เขาจะมองว่าเราหยิ่งเกินไป แต่ถามว่าเขาเกลียดเราไหม เขาไม่ได้เกลียดเรา เพียงแต่เขาจะรู้สึกว่าทำไมเข้าเข้าถึงยาก ทำไมต้องหยิ่งกับเพื่อนแบบนี้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่า เจ้านายล่ะ เจ้านายเป็นคนยังไง เจ้านายเป็นคนตรงไปตรงมา พูดจาขวานผ่าซาก พูดจาแรงนะ ถ้าอันไหนเขาพอใจเขาก็ชื่นชม อันไหนเขาไม่พอใจเขาก็จะตำหนิแรงๆ แต่ถามว่าเจ้านายดีไหม เจ้านายเขาเป็นคนดีมีความยุติธรรมนะคะ ไม่เอ่อไม่ฟังความข้างเดียว เพราะว่าเขาจะตัดสินอะไรก็แล้วแต่ หรือจะมองใครก็แล้วแต่ เขาจะมองและพิจารณาด้วยตัวเขาเองก่อนให้แน่ใจว่าเราดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นเจ้านายโอเคไว้ใจได้ แล้วก็เจ้านายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าไม่ลำเอียงนะคะ มาดูถึงว่า สำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยากรู้ว่าลูกน้องบริวารของเราเนี่ยไว้ใจได้ไหมแล้วก็เอ่อขยันหรือเปล่าจะออกบ่อยไหมเรามาดูก่อนนะคะสำหรับเจ้าของธุรกิจทั้งหลายที่มีลูกน้องในที่นี้ลูกน้องของคุณค่อนข้างที่จะอู้งานเก่งนะคะถ้าเราไม่ไปคอยอยู่คุมแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยทำนะคะถ้าเกิดเราอยู่คุมเขาก็จะทำทำมั่งไม่ทำมั่งแล้วแต่อารมณ์ของเขาแล้วก็เป็นเวลาเราจะพูดเราจะด่าเราจะว่าเขาก็ไม่ค่อยโต้เถียงเราหรอกเขาก็จะเฉยๆทำให้เราแบบว่ารู้สึกหงุดหงิดซะด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นน่ะลูกน้องอะถ้าจะให้ดีที่สุดเลยก็คือเราต้องคอยอยู่คุมงานเราถึงจะเสร็จตามเป้าหมายอย่างที่เรานัดลูกค้าไว้แต่ถ้าไม่คอยอยู่คุมเนี่ย ไม่เสร็จแน่นอนปัญหาก็จะเกิดขึ้นจากลูกน้องที่อู้งานเก่งนะคะแต่ลูกน้องก็จะมองเราว่าเราพูดเยอะเราชอบด่าเราชอบตำหนิลูกน้องจะรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งที่เวลาที่เราไปที่ทำงานเพราะเขาอู้ไม่ได้นะคะคนไหนที่เป็นแบบนั้นถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเอาไว้จะดีกว่านะคะมันก็เป็นการที่ว่าลกลกที่ทำงานเปลืองเงินเปลืองค่าใช้จ่ายแล้วก็หาโอกาสที่จะเอาคนใหม่ๆที่บางทีเขาจะดีกว่านี้เข้ามาจะดีกว่านะคะแต่ลูกน้องก็มองเราว่าเราชอบตำหนิเราชอบบ่นเราพูดเยอะเกินไปพูดจาเอ่ออะไรนะไม่ค่อยรักษาน้ำใจลูกน้องนะคะใช้พระเดชมากกว่าพระคุณแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนรักลูกน้องนะ คุณเป็นคนรักลูกน้องรักพวกพ้องแต่บางทีลูกน้องบางคนไม่ได้หมายถึงลูกน้องคุณเป็นหมดทุกคนนะลูกน้องบางคนน่ะก็เป็นเป็นแบบแบบที่มาดามพูดจนบางทีเนี่ยเราก็ต้องมีตำหนิเราก็ต้องมีว่าแต่พวกเนี้ยคนพวกเนี้ยไม่ค่อยรู้ตัวหรอกนะคะเราก็ถ้าเอาไว้ไม่ไหวเราก็อย่าเอาไว้เราเปลี่ยนคนใหม่จะดีกว่ามาดูถึงเรื่องความรักของชาวราศีกันสำหรับคนโสดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ยังไม่ต้องไปมองหาความรักนะยังไม่มีความรักเข้ามาถึงมีเข้ามาก็ยังไม่เจอคนดีแล้วก็มันก็พอไม่เจอคนดีเราก็จะคบกันได้แค่เพียงแป๊บเดียวมันก็จะต้องมีเรื่องทะเลาะกันไม่เข้าใจกันแล้วก็เลิกลาจากกันไป ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในช่วงในช่วงเดือนเอ่อพฤษภาคมนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า คู่ครองของคุณเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณเนี่ยเข้าใจเขาให้มากกว่านี้เหมือนมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมจากคุณคุณไม่ค่อยเข้าใจเขาหรือมีความรู้สึกว่าคุณรักเขาน้อยลงหรือเปล่าหรือคุณไม่ค่อยเอาใจใส่เขาเพราะบางครั้งเจอกันทีไรคุณจะชอบจู้จี้ขี้บ่นตำหนินู่นตำหนินี่จนทำให้เขามีความรู้สึกว่าความรักมันลดลงหรือไงหรือบางทีเขาก็ระแวงว่าคุณไปมีคนอื่นหรือเปล่ามันก็อาจที่จะทำให้มีการหึงหวงกันเกิดขึ้นหรือบางทีในที่นี้มองอีกมุมหนึ่งก็ได้ว่าคุณอาจจะหึงหวงเขามากเกินไปก็ได้เพราะคุณเองก็ระแวงว่าเขาน่าจะกำลังมีคนอื่นหรือเปล่าหรือไปแอบคุยกับคนอื่นหรือเปล่าทั้งๆที่ก็มีครอบครัวแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือมีอะไรต้องจับเข่าคุยกันเลย ถามกันให้จริงๆเลยว่าไอ้ที่ผู้ที่คิดอยู่เนี่ยมโนกันไปเองหรือว่ามันคือความจริง เพราะบางทีถ้ามันมโนกันไปเองอะแล้วแล้วมาเก็บคิดกันยกใหญ่เนี่ยกลายเป็นว่า เอ่อผัวเมียต้องเลิกกันได้เพราะการเพราะมาจากความมโนนะแต่ถ้าทางที่ดีที่สุดแล้วเนี่ยเราควรที่จะถามควรที่จะพูดแต่เวลาถามเวลาพูดก็ต้องใช้คำพูดที่เรียกว่า เหมือนกับว่าเป็นการคุยกันไม่ใช่เป็นการหาเรื่องกันนะคะมันก็จะทำให้ได้คำตอบที่ดีและที่ชัดเจนส่วนสำหรับชาวราศีกันเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพชาวราศีกันให้ระมัดระวังเอ่อเกี่ยวกับเรื่องความดันนะ เส้นเลือดในสมองคุณอาจจะมีความเครียดนะคะเครียดจากงานเครียดจากหลายๆอย่างด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยนะคะมันก็จะทำให้เส้นเลือดในสมองมีโอกาสที่ใครที่อายุห้าสิบอัพสี่สิบห้าอัพก็มีอาการละสี่สิบ สี่สิบห้าอัพก็มีแล้วนะเส้นเลือดเส้นเลือดในสมองมีโอกาสที่จะแตกตีบตันเกิดขึ้นได้นะคะระวังการเป็นเบาหวานระวังไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะแล้วก็ระวังภูมิแพ้ภูมิแพ้ที่มาจากอากาศที่มันจะส่งผลทำให้เรารู้สึกว่าเจ็บคอต่อมทอนซิลอักเสบหรือไม่ก็เป็นไทรอยด์นะคะเพราะฉะนั้นไออาการที่ ระวังแม้กระทั่งเรื่องโควิดด้วยนะคะเป็นเป็นอะไรที่มันมาจากทางอากาศแล้วก็อีกเอ่อใครที่นั่งทำงานนานๆนะคะนั่งทำงานนานๆระวังการเป็นออฟฟิศซินโดรมก็จะเป็นช่วงของที่จะเป็นมากๆก็ช่วงไหล่แขนแล้วก็มือนะคะไหล่อาจจะไหล่ติดพังผืดไปเกาะหินปูนไปเกาะทำให้บางทีเรายกไหล่ไม่ขึ้นทำให้เป็นไหล่ติดแล้วมันผ่านมาถึงกล้ามเนื้อแขนทำให้กล้ามเนื้อแขนเราอ่อนแรงได้ด้วยนะคะ ระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจนะอย่างที่เมื่อกี้มาดามพูดว่าเส้นเลือดในสมองของคุณมีเกณฑ์ของการแตกตีบตันแต่คุณมีไขมันในเส้นเลือดเพราะฉะนั้นจะส่งผลทำให้หัวใจของคุณมีปัญหาได้สำหรับใครที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วระวังการเป็นโรคหัวใจที่เรียกว่าล้มเหลวเฉียบพลันได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณควรไปตรวจไขมันในเส้นเลือดนะถ้ามันไปอุดตันมากๆแล้วเรามีความเครียดด้วยไปบวกกับความเครียดเนี่ยมันทำให้จังหวะการเต้นของหัวใจจังหวะการสูบฉีดของเลือดเนี่ยมันไม่ปกติเราจะมีความเครียดบวกเข้าไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันมีอะไรเกิดขึ้นได้ดังนั้นควรที่จะไปตรวจให้มันเอ่อเขาเรียกว่าไปตรวจเช็คให้ดีก่อนนะคะเข้าอุโมงค์ก็ได้แต่บางคนบอกว่าเข้าอุโมงค์แล้วอันตรายมาดามก็ไม่รู้นะเพราะยังไม่เคยเข้าแต่เคยได้ยินเขาว่าแบบนั้นอยู่นะแต่ว่าเราควรไปตรวจไว้บ้างก็จะดีนะคะสำหรับใครที่เอ่อ ขับถ่ายไม่ค่อยเป็นเวลาระวังการเป็นริดสีดวงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ระวังเกี่ยวกับเรื่องการเดินการเหินนะคะ การเป็นตะคริวที่น่อง แล้วก็ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงอาจจะทำให้หรือบางทีอาจจะทำให้มันไม่พลิกแพลงธรรมดา มันอาจจะทำให้ข้อเท้าหลุด กระดูกแตกเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ จะทำให้ต้องใช้ไม้ค้ำยันในการเดินเกิดขึ้นนะคะสำหรับถ้ามามองถึงว่าอยากรู้ว่าชาวราศีกันจะมีอุบัติเหตุไหม มีเกณฑ์ของการเลือดตกยางออกเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเลือดเลือดตกยางออกมาจากการมาจากยวดยานพาหนะ ถ้าเราไม่ขับรถเองก็ระวังรถมันเข้ามาหาเราเอง แต่ถ้าเราขับรถเองก็ต้องระมัดระวังการขับรถเร็วเกินไปจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ หรือบางทีขับรถเอาแต่ใจตัวเอง แซงซ้ายแซงขวาปาดซ้ายปาดขวาด้วยการที่ว่าฉันจะรีบไปอ่ะนะคะ บางทีบางคนนะขับรถเร็วแบบนี้จริงๆ แล้วก็ไม่รู้ตัวเราอย่าไปโทษคนอื่นเราต้องดูตัวเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันระมัดระวังหน่อยในช่วงเดือนพฤษภาคม คุณมีเกณฑ์เรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น ดังนั้นคุณควรที่จะแก้เคล็ดด้วยการไปบริจาคเลือด หรือถ้าไปไม่ไม่กล้าบริจาคเลือด คุณก็ไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกเพื่อที่จะได้มีเลือดออกนะคะ ถ้าขูดหินปูนธรรมดาใช้ไม่ได้นะ ต้องเอาแบบรักษาเหงือกนะคะ หรือไม่ก็ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพก็ถือว่าเสียเลือดทีเดียวตั้งสองหลอดละ ก็ใช้ได้แก้เคล็ดกันได้ แล้วก็ไปทำบุญลงศพซะด้วยนะคะ ทีนี้ชาวราศีกันเนี่ย ถ้าคุณจะทำคุณต้องทำวันที่หนึ่งพฤษภาไปแล้วนะคะ เพราะมันเป็นช่วงของการพยากรณ์วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องเอ่อ สำหรับวัยรุ่นวัยเรียนอยากรู้ว่าจะได้มหาลัยในฝันได้คณะที่ชอบไหมสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนที่ตอนนี้กำลังที่จะเปลี่ยน จะเข้ามหาลัย อยากรู้ว่าจะได้มหาลัยในฝันไหม มหาลัยในฝันน่ะไม่น่าที่จะได้นะคะ ถ้าจะได้ก็น่าจะเป็นตัวสำรอง เพราะว่าคุณไปแข่งขันเนี่ยเขาอาจที่จะไม่ได้ได้ด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ได้ได้เป็นแบบตัวจริงอะ ได้เป็นตัวสำรองแล้วมีบังเอิญมีคนมาสละสิทธิ์คุณถึงจะได้ กับอีกทีนึงก็คือการที่เรียกว่าอยากไปศึกษาต่อต่างประเทศ สำหรับใครที่อยากไปศึกษาศึกษาต่อต่างประเทศเนี่ย มีเกณฑ์ของการต้องไปสอบแข่งขันนะนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ส่งเสียให้ไปต่างประเทศคงจะยากสักนิดนึงนะคะ แต่ถ้าไปศึกษา เอ่อ ไปสอบแข่งขันเพื่อไปศึกษาต่อต่างประเทศ มีเกณฑ์ของการที่มีโอกาสที่จะได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้และได้ไปอย่างที่ตั้งใจ แล้วก็จะได้ไปเรียนในคณะที่เราต้องการด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึง เอ่อ ชาวราศีกันสังคมมองคุณนะคะ คนรอบๆตัวมองคุณว่าคุณเป็นคนยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนที่พูดจาแข็งๆ ขวานผ่าซากนะคะ นิสัย เอ่อ ยอมหักไม่ยอมงอ แต่ว่าลึกๆแล้วคุณเป็นคนแข็งนอกอ่อนใน คุณเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือ แล้วก็ เอ่อชอบดูแลเอาใจใส่คนรอบๆตัว อย่างแค่ใครที่คุณรักเนี่ยคุณก็จะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี แต่คนภายนอกที่ยังไม่รู้จักคุณดี เขาจะมองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างแข็งดูท่าทางเหมือนนักเลงพูดจาเอะอะโวยวายโผงผาง แต่พอเวลารู้จักกันจริงๆแล้ว คุณเป็นคนที่อ่อนหวานนุ่มนวลพูดจาดีมีน้ำใจชอบชอบช่วยเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีคนรักไหมก็มีทั้งคนรักและคนเกลียดแหละ คนที่เขาไม่รู้เขาก็อาจจะเกลียด แต่คนที่เข้ามาใกล้ชิดแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะงั้นคุณเป็นคนที่เวลาคุณทำอะไรเนี่ยคุณจะโฟกัสเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเรียน คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วฉันเอาจริงเอาจังกับสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาจริงเอาจังเมื่อไหร่สิ่งที่คุณคิดจะทำคุณจะประสบความสำเร็จทั้งนั้น ทีนี้ชาวราศีกันอยากรู้ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่อยากรู้ว่าธุรกิจจะเป็นอย่างไร ธุรกิจของคุณก็ยังคงข้ามผ่านไปได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าในบางช่วงบางตอนของเดือนพฤษภาคมนี้มันอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารกันไม่เข้าใจ พูดแล้วฟังผิดฟังไม่เข้าใจ อาจที่จะแบบว่าส่งต่อผิดพลาดเกิดขึ้น มันจึงมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ถามว่าข้ามผ่านได้ไหมคุณสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นข้ามผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อรายได้ที่จะเข้ามาเนี่ยยังพอที่จะถูถูไถๆไปได้แต่ไม่ถึงขั้นแย่นะคะ แต่ก็ยังไม่เป็นกอบเป็นกำยังไม่เป็นก้อนโตขึ้นมา เพราะว่ามันยังมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องแก้ไขกว่าจะได้เงิน มันก็เลยกลายเป็นว่ากว่าจะได้เงินก้อนได้ช้าสักนิดหนึ่ง เพราะว่าพอทำไปแล้วอาจหรือส่งงานไปแล้วอาจจะเจองานมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ จากการสื่อสารกันไม่เข้าใจนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดว่างานที่สื่อสารกันไม่เข้าใจอย่างพอว่าเกิดคุณไปเซ็นสัญญาแล้วคุณไม่อ่านสัญญาให้ดี ระวังจะมีคดีความติดตัวมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม คุณจะต้องอ่านเอกสารสัญญาให้เรียบร้อย ถ้าคุณไม่อ่านเอกสารสัญญาให้เรียบร้อยบอกได้เลยว่ามันมีเกณฑ์ของการสูญเสียเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดนะคะ จากการที่เรียกว่าเราประมาทเราเลินเล่อเราไม่รอบคอบได้ด้วยนะสำหรับชาวราศีกันต้องระมัดระวังเรื่องการมีคดีความจากการเซ็นสัญญาให้ดีด้วย ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องโชคลาภของชาวราศีกันยังไม่มีนะโชคลาภถ้าจะมีก็มีเป็นเรื่องงานมากกว่า ถ้าเป็นเรื่องลาภลอยยังไม่มีนะคะลาภลอยหรือความรักยังไม่มี แต่ถ้าเป็นเรื่องงานที่จะเข้ามาก็มีโอกาสที่จะมีคนให้งานเรา มีคนแอบช่วย มีคนแอบป้อนงานให้เราอยู่นะคะ โชคลาภน่าจะได้เป็นเรื่องงาน หรือบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเกณฑ์ว่าผู้ใหญ่จะยกมรดกให้ก็มีโอกาสที่จะได้รับมรดกได้ด้วยนะคะแต่ชาวราศีกันเองก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องศัตรูด้วยนะคะ ถามว่าศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยในที่เนี้ย มีนะนะคะศัตรูเปิดเผยมีแล้วเขาก็เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่มีคนเชื่อถือด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะใช้ความเชื่อถือของเขาทำลายล้างคุณได้นะเพียงแต่ว่าในที่นี้คุณจะต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยการที่ทำทำตัวให้นิ่งทำตัวให้เฉยแล้วทำตัวเหมือนว่าเราไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครศัตรูก็จะได้ไว้วางวางใจไปเองว่าเอ้ยมันเขาไม่โต้ตอบเขาไม่มีอะไรมั้งเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะลามือไปเองแต่ถ้าคุณไปโต้ตอบด้วยการไม่ยอมถึงพริกถึงขิงกับเขาเมื่อไหร่คุณจะเดือดร้อนเองมากกว่านะคะนี้ชาวราศีกันต้องดูด้วยว่าศัตรูลับๆล่ะศัตรูลับๆมีนะคะถามว่าทำอะไรคุณได้ไหมทำได้อยู่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ทำไม่ได้ก็จ้องรออยู่นะคะศัตรูลับๆเขาไม่ปล่อยไม่ปล่อยเราแน่นอนศัตรูลับๆและศัตรูเปิดเผยของชาวราศีกันจะเป็นคนเพศเดียวกันนะคะไม่ว่าชาวราศีกันคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่มักจะมีศัตรูที่เป็นเพศเดียวกันนะคะก็ต้องระมัดระวังตรงนี้สักนิดนึงเพราะว่าศัตรูทำร้ายคุณได้นะคะอาจที่จะ เป็นจังหวะชีวิตของชาวราศีกันในช่วงนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักมีปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะแต่ว่าก็มันก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาเดือนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นข้าขอให้ข้ามผ่านไปได้ด้วยดีหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ในศีลในธรรมไม่ไปเบียดเบียนความรู้สึกของใครไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปกลั่นแกล้งใคร สวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะแล้วก็ กล่าวอโหสิกรรมให้กับคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อเราทำแบบนี้ทุกวันทุกวัน ผลบุญตรงนี้จะส่งผลทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ข้ามผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันทุกท่านนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ